สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เฟิร์นจะชวนเพื่อนๆมาทำคุกกี้กล้วยหอมข้าวโอ๊ตกันค่ะ จะมีส่วนประกอบอย่างไรบ้างนะคะ รอติดตามในคลิปนี้นะคะ เป็นคุกกี้ที่นุ่มหนึบนะคะ แล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามีธัญพืชหลากหลายชนิดเลยนะคะ ไปทำกันเลยค่ะ เริ่มจากข้าวโอ๊ตเต็มเมล็ดนะคะ เราจะตวงหนึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็นำไปปั่นค่ะ จะได้เป็นแป้งข้าวโอ๊ตนั่นเองค่ะ ส่วนประกอบนะคะ เฟิร์นพิมพ์ไว้ที่ description box ด้านล่างด้วยนะคะ ปั่นให้เป็นเนื้อเนียนละเอียดคล้ายแป้งเลยค่ะ ตัวข้าวโอ๊ตนี้นะคะ เป็นไฟเบอร์ชนิดละลายน้ำนะคะ ที่ช่วยลดระดับ แอล ดี แอล ได้นะคะ จึงช่วยควบคุมระดับคอเลสเตอรอลได้นะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ช่วยระบบขับถ่ายค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นกล้วยหอมนะคะ ที่เราทานไม่ทันนะคะ ก็จะมีความงอมแล้วก็ดำนะคะ ก็ไม่ค่อยน่าทานสดๆเท่าไหร่นะคะ เฟิร์นก็แนะนำให้ไม่ต้องทิ้งนะคะ เรานำมาบดนะคะ แล้วก็ทำเป็นคุกกี้นะคะ สูตรนี้ได้เลยนะคะ พอบดกล้วยเสร็จแล้วนะคะ เราก็เท oat flour ลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยข้าวโอ๊ตเต็มเมล็ดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเมล็ดเชียนะคะ เฟิร์นจะแนะนำให้ใส่ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ ก็จะเป็นปริมาณที่พอเหมาะนะคะ เมล็ดเชียนะคะ ก็จะมีโอเมก้าสาม ป้องกันโรคหลอดเลือดและหัวใจนะคะ มีไฟเบอร์สูงนะคะ ช่วยให้ระบบขับถ่ายดีขึ้นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเมล็ดแฟลกนะคะ ที่เฟิร์นนำไปปั่นละเอียดแล้วนะคะ เพื่อให้มีสารอาหารออกมานะคะ จะใช้หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ต่อไปจะเป็นควีนัวค่ะ ควีนัวที่เฟิร์นนำมานะคะ จะเป็นควีนัวสามสีนะคะ พูดถึงเมล็ดแฟลกนิดนึงนะคะ เมล็ดแฟลกก็มีโอเมก้าสามหกเก้านะคะ ช่วยยับยั้งการแข็งตัวของหลอดเลือดนะคะ แล้วก็เป็นไฟเบอร์ที่ดีนะคะ เป็นพรีไบโอติกในลำไส้นะคะ แล้วก็พูดถึงควีนัวบ้างนะคะ ควีนัวเนี่ยมีโปรตีนสูงนะคะ ปราศจากกลูเตนด้วยนะคะ เหมาะสำหรับผู้ที่แพ้กลูเตนนั่นเองค่ะ ใส่ choc chip นะคะ เฟิร์นจะใส่หนึ่งถ้วยตวงเลยนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากัน เฟิร์นก็จะนำมาทำเป็นวงกลมนะคะ แล้วก็อยู่บนกระดาษไขนะคะ จะได้ไม่ติดถาดนะคะ เราก็ตักประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็เกลี่ยนะคะ ไม่ต้องกดแน่นนะคะ ให้มันเป็นรูปวงกลมแบบนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นรูปทรงอื่นๆนะคะ ตามที่เพื่อนๆชอบก็ได้นะคะ พอครบแล้วนะคะ เราก็นำไปอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ นี่นะคะ ก็ได้ออกมาแล้วนะคะ จะได้เป็นคุกกี้กลิ่นกล้วยหอม แล้วก็อุดมไปด้วยธัญพืชรวมต่างๆนะคะ ที่เราชื่นชอบ สามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะ แล้วก็รวมถึงมีความ หอมของช็อกโกแลตบวกกับกล้วยนะคะ ซึ่งเข้ากันมากๆเลยนะคะ เป็นคุกกี้ที่ปราศจากแป้งขัดขาวนะคะ มีความหนึบหนับนะคะ เราไม่ต้องอบให้นานเกินไปนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้แข็งได้นะคะ เราอบให้ทุกอย่างนะคะ สุกเข้ากันดีนะคะ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแบบนี้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ